วันนี้ป๋าพากินจะพาไปชิมคิมมารีเจ้าอร่อยที่ตลาดไนท์มาร์เก็ตมศวประสานมิตรกัน ใครที่ชอบสตรีทฟู้ดสไตล์เกาหลีต้องไม่พลาดเมนูนี้จากร้านต๊อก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 นอกจากต๊อกป๊อกกิแสนอร่อย ยังมีคิมมาริสไตล์เกาหลีแท้ๆ เอาไว้ให้สายเกาได้อิ่มอร่อยกันอีกด้วย ทุกถ้วยทอดสดใหม่ๆ เพิ่มความอร่อยเจ้มจนด้วยซอสเกาหลีแท้ๆ ระดับร้านดัง จนต้องกลับมาซ้ำอีกบ่อยๆ ใครอยากชิมต้องมาที่นี่เลยที่ร้านต๊อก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 ตลาดไนท์มาร์เก็ตมศวประสานมิตรทุกวันศุกร์ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนกว่าของจะหมด และไปเจอกันนะ ใครมีร้านอร่อยที่ไหนชี้พิกัดมาให้หน่อย เดี๋ยวป๋าจะพาไปกิน ผู้กินกับ